ไม่ไม่ไม่ได้ใส่
อ่า เมื่อเช้าผมได้มีโอกาสมาทำอ่าใส่บาตรเนาะ โอ้โดยการชักชวนของดรเจนเจนศักดิ์ ผมรู้สึกว่าวัดนี้ผมเคยมาครั้งแต่นานแล้วตั้งแต่ยังไม่เจริญ
อืม
ตั้งแต่เคการเคหะเนาะ
ก็ศิษย์ของพระอาจารย์ก็บิณฑบาตตอนเช้าในหมู่บ้าน
อ่า
เคซี
อ๋อครับผมครับผมครับผม
ทุกวัน
เอ่อ เป็นยังไงมั่งครับอ่าขอ อ่าเรียกหลวงพ่อแล้วกันเนาะ
ได้ได้
ครับผม อ่าเป็นยังไงมั่งช่วงโควิด ญาติโยม จะมาทำบุญ มาใส่บาตรที่ก็ ลดน้อยถอยลงไป
ก็เดี๋ยวให้พระอาจารย์ เล่า ให้ฟังว่าช่วงโควิด
อืมอืมอืม
มันมีปัญหาอะไรที่วัดด้วยแล้วก็คนมาทำบุญน้อยหรือว่าอะไรยังไงเดี๋ยวขออนุญาตอาจารย์
คนอยากจะมาทำบุญแต่ว่าไม่กล้ามา
อ่าเดี๋ยวให้อาจารย์นั่นนะ
อืม อืมอืม
อาจารย์
ก็ขอเจริญพร ญาติโยม วันนี้พอดีได้ มาพบกับญาติโยม ในช่วงนี้ก็ใกล้จะออกพรรษาแล้ว ช่วงนี้ก็เป็นการทำบุญต่างๆที่วัดคู่สร้างก็ ในช่วงโควิดนี้แล้วก็ ญาติโยมก็ยัง ยังไม่ได้เปิดให้เข้ามา มา มามากแล้วก็ มีการทำบุญวันพระแล้วก็มีการตักบาตรแล้วก็ ญาติโยมก็รับพรแล้วก็กลับไปอย่างนี้ไม่ได้มารวม รวมเป็นกลุ่มกันเหมือนแต่ก่อนก็ญาติโยมก็ สะดวกในการมาทำบุญก็มาถวายได้ ในช่วงนี้แล้วก็เพราะว่าในช่วงนี้ก็ ให้ระมัดระวังกัน ให้ระมัดระวัง
เห็นนายกประกาศออกมาแล้วก็ก็ก็ยังยังต้องระวังอยู่เนาะ
เราก็ต้องระมัดระวังอยู่แม้ว่า
อืม
เราจะได้วัคซีน สองเข็มมั่งสามเข็มมั่ง
ครับ
หรือบางคนก็เพิ่งได้ เข็มเดียว หรือบางคนก็ยังไม่ได้ ไม่ได้ฉีดก็มี
ครับ
แม้จะฉีดไปแล้วเราก็ต้องระมัดระวัง
ใช่เราต้องป้องกัน
เราต้อง
ส่วนใหญ่ในวัดเนี่ยจะจะฉีดวัคซีน
วัคซีน ในวัดนี้ก็
น่าจะ
พระทุกรูปเนาะ
จะฉีด
อ่าทุกลูก
ครบหมดทุกทุกรูปแล้วสองเข็มสามเข็มก็มี พวกที่ได้ซิโนแวคสองเข็มก็ก็ไป
อ๋ออย่างพระอาจารย์ในสามเข็ม
บูสเข็มสามแล้ว
ครับ
ก็
ตอนนี้ก็เปิดประเทศแล้วใกล้เปิดประเทศแล้วก็ขอเชิญญาติโยมเนาะอ่าหลวงพ่อเนาะ ก็กลับมาปกติเหมือนเดิมแต่ผมก็เฝ้าระวังอยู่
ก็ต้องดูสถานการณ์ว่าจะเป็นยังไงก็ต้องเฝ้าระวังกันไปแต่เราก็ต้องเว้นระยะห่าง
ในช่วงนี้ทางวัดก็ได้เปิดให้มีการทำบุญอะไร เป็นปกติได้แล้ว
ครับ
ญาติโยมก็ทยอยกันมาอยู่
ครับ
การจัดงานจัดการต่างๆก็ ก็
ก็เว้นระยะห่างกัน
เว้นระยะห่างเอา
ก็
ครับผม
ที่วัดคู่สร้างเนี่ยจะมีงานกฐินวันไหนอาจารย์ลองหรือว่า
ในช่วงนี้วัดคู่สร้างช่วงออกพรรษานี่ก็
กำหนดมาแล้ว
ก็จะมีการ ตักบาตรเทโวอยู่นะ ทางวัดคู่สร้างก็จะ ตักข้าวสารอาหารแห้งกันในวัน ขึ้นสิบห้าค่ำวันออกพรรษาเลยนี่ก็
พอมีกิจกรรมก็จะมีพวกอสม
มีกิจกรรม
เข้ามา
อืม
ตรวจเข้มข้นอะไรประมาณนั้น
ตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้งไม่ว่าจะ มีไม่มาก ก็เราก็ตักสืบทอดประเพณีของเราไป
ครับ
ในส่วนของกฐินนั่นก็ของวัดคู่สร้างก็กำหนด ทอดในวันที่สิบสี่พฤศจิกายน อะไรอาทิตย์สุดท้าย ของการทอดกฐิน
เชิญชวนได้
ญาติโยมก็
ครับ เชิญชวนญาติโยมทั้งหลายพี่น้องทั้งหลายมา
สี่พฤศจิกา
อืม มาร่วมกันทำบุญ เนาะ
อ่า
เพื่อสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทย
ก็
แต่ก็ป้องกัน
ก็คือเว้นเว้นระยะห่างอยู่แล้วอ่า
อ่าเว้นระยะห่าง
ทุกคนก็กลัวกันทั้งนั้นแหละแต่ว่าคำว่ากลัวก็จะกลัวเกินเหตุ
แม้ว่าเราจะมีวัคซีน
ครับผม
สองเข็มสามเข็มแล้ว
ครับผม
นะฉีดมากก็จะไม่ไหวนะทีนี้เราต้องฉีดวัคซีน วัคซีนสติคือระมัดระวัง
ครับ
สติก็คือตัวระมัดระวังสำคัญมากวัคซีนตัวนี้ยิ่งฉีดมากยิ่งดี
อื
นะ
ม
ยิ่งฉีดมากยิ่งระมัดระวังมาก
ครับ
ความระมัดระวังก็ทำให้เขาแคล้วคลาดปลอดภัยจาก โรคภัยทั้งหลาย
สาธุ
ที่ เข้ามา ระบาดอยู่ในขณะนี้เพราะฉะนั้นตัวสตินี่แหละ เราสติคือระมัดระวัง ทำอะไรก็ระมัดระวังไปไหนแล้วก็ระมัดระวัง ไม่ไปในที่สุ่มเสี่ยง
ใช่ใช่ใช่
นะจะกินจะทานก็ระมัดระวัง
ครับ
ล้างมือล้างด้วยแอลกอฮอล์เจล ที่ทางแพทย์ทางหมอท่านจัดเตรียมเอาไว้ให้
ครับ
แต่ตัวสำคัญก็คือตัวสติ
ครับ
นะ
สติเนาะสติ
สติสำคัญมาก
มีสติสำคัญ
นะเพราะฉะนั้น วัดคู่สร้างก็มีการปฏิบัติธรรมช่วงนี้ก็พักอยู่ ในช่วงหลังออกพรรษาแล้วก็จะมีการปฏิบัติธรรม สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิกันเป็นปกติ
เชิญชวน
เพราะเพราะเราก็เริ่มปิดมาตั้งหลายเดือนแล้ว
มาปฏิบัติธรรมที่วัด
ญาติโยมก็ถามไถ่กันอยู่
น่าจะสองปีได้ละมั้งผมว่า
ประมาณสองปีแล้ว
ก็มีแค่สวดมนต์
ปกติเมื่อก่อนก็มีการปฏิบัติธรรมอยู่โดยพระอาจารย์จะสอน
ครับผม อ๋อครับ
ปฏิบัติธรรม
ก็มีปฏิบัติธรรมกันปีนี้ก็ งดกันมา ญาติโยมก็เพิ่งเข้ามาถามไถ่กัน ก็คงจะมีการสวดมนต์กันหลังออกพรรษาไปโน้นแหละ
ครับผม
ก็สวดมนต์ทุกวันพระวันอาทิตย์
ครับ
ญาติโยมก็สนใจก็ สวดมนต์ไหว้พระกัน
ก็มาสวดมนต์อ่ะ
อ่านี่เป็นการ
เอาเลย อ่า
ให้สติจากพระอาจารย์
สุด
พระปลัดสุดใจ ปัญญาทีโปนะครับทีโป ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดคู่สร้าง ก็ พี่น้องทั้งหลายก็มาทำบุญใส่บาตรกันได้นะครับก็ ไม่ต้องกลัวเกินไปคำว่ากลัวก็อยู่ที่สติ
เพราะที่วัดนี่มีหลวงพ่อตาหวานอยู่ด้วยนะกำลังบูรณะ
ครับผม
สร้างอยู่
คำว่าสตินี่คือเราต้องระมัดระวัง ต่างสิ่งต่างๆเพศภัยต่างๆหลวงพ่อท่านก็บอกไว้แล้วเมื่อกี้นี้ ครับก็ขอลากันเพียงแค่นี้
ครับ
ขอกราบลาหลวงพ่อแล้วครับ
เจริญพรเจริญพร
สาธุสาธุ สาธุครับ
ครับมาทำบุญที่วัดคู่สร้างนะครับ
มาสะดวกมีรถเมล์สายยี่สิบเอ็ดผ่าน
ครับผม อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ ขอเรียนเชิญทุกท่าน มาได้นะครับวัดใหญ่โต บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายผมเพิ่งมาผมก็ผ่านมาหลายครั้งแต่ว่าวันนี้ผม
ไม่เคยเข้ามามีโอกาสเข้ามา
เพิ่งมีโอกาสเข้ามา
ก็ก็ผมกับ คุณสวัสดิ์ก็ขอ
ลา
รายงานประมาณแค่นี้ก่อนครับ
ครับผม
ครับ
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 กราบองค์พระสัมมา เทพพระบาทชินวร
ตั้งแต่ องค์ปฐมองค์บรมชิเนนทร
ทักตรัสรู้ก่อนเป็นองค์แรกต้นท ทัน
อีกทั้งขอนอบน้อมกายใจของอภิวัน
อดีตธรรมราชันทุกพระองค์ที่ผ่านมา
ถึงภัทรกับนี้พุทธมีห้าองค์นา
สืบพุทธศาสตร์มาการเวลาต่างกันไป
พระนามกุกุสันองค์ต้นนั้นเลิศกว่าใคร
ไตรภพต่างนบไทยสิริยิ่งสุริโย
องค์สองพระนามว่าพระโคนาคมโน
ยศยิ่งเดชพินโยเป็นจอมปราชญ์เลิศปัญญา
องค์สามนามพุทธ กัสสปะธรรมราชา
มหากรุณาธิคุณยิ่งจักรวาล
อีกทั้งขอนอบน้อมกายใจขอมนมัสการ
ทะแจ้งโพธิญาณองค์ชินนะ ปัจจุบัน
นามว่าพระโคตมะสัมพุทธะ อรหันต์
ประกาศสัจธรรม ประดิษฐ์มันศาสนา
นับเป็นองค์ที่สี่ในกับนี้เรียเรื่อยมา
ประกาศศาสนาทรงพระชนแปดสิบพัน
ทะมอบธรรมวินัยไว้แทนกายตราบนิรันดร์
มาตราบเท่าทุกวัน ด้วยมหากรุณา
อีกทั้งขอนอบน้อมมโนพร้อมกายวาจา
อนาคตจักมาตรัสรู้ทุกพระองค์
องค์ห้าพระศรีอานทะรอการเสด็จลง
มาสืบพุทธวงศ์เป็นสัมมาองค์ต่อไป
คุณแห่งพระสัมมามิอาจหาสิ่งเปรียบได้
ประมวลพระคุณใหญ่ รวมลงได้สามประการ
มหาปัญญาหนึ่งญาณลึกซึ้งสุดประมาณ
สัพพัญญุตญาณพระคุณแห่งชินว ร
มหากรุณา ยิ่งมหาสีทันดร
คุณแห่งพระชินวรเป็นข้อสองต้องนำพา
มหาบริสุทธิ์ พระวิมุตติบ่วงตัณหา
เพียบพร้อมด้วยลีลาศิลวัตรคุณข้อสาม
พุทธะ ทุกพระองค์พระล้วนทรงสามคุณงาม
ข้าขอสวดประณามเพื่อบูชาพระพุทธคุณ